อยากให้ทุกคนอ่ะมีกำลังใจ ในการทำมันขึ้นมา แล้วก็ตั้งใจทำเยอะๆเลยยิ่งดีนะครับ ยิ่งทำเยอะยิ่ง ปล่อยไปใน YouTube หรือว่าโซเชียลมีเดียอื่นๆ แล้วคนชอบคนเห็นเนี่ยมันมันเป็นผลประโยชน์กับเราทั้งนั้นเลยว่าเราทำได้จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานนะฮะทำมาเรื่อยๆแล้วเราก็อยากจะเจอ energy ใหม่ๆอ่ะอยากเจอคนใหม่ๆ อยากเจอคนที่สนใจการทำหนัง อยากจะคุยกับเขาพอมีคนสนใจที่เป็นคนทั่วๆไป เขาอยากจะมาเรียนรู้ เราก็คิดว่าเขาจะได้อะไรจากเราแล้วเราก็คิดว่าพลังงานใหม่ๆ เราน่าจะได้อะไรกลับมาด้วยก็เลยรับครับ วันนี้ก็ พูดคร่าวๆถึงแรงบันดาลใจถึงการทำงานถึง สิ่งที่เรา ใส่เข้าไปในหนังแต่ละเรื่องที่เราทำครับใช้หนังของตัวเองเป็นหลักเพราะว่าถ้าเป็นหนังคนอื่นก็ไม่แน่ใจว่าเราจะพูดถูกหรือเปล่าก็เป็นหนังตัวเองซะทั้งหมดเลย แล้วก็ อธิบายให้ฟังว่าแนวคิดเป็นยังไงบ้างวิธีการทำเป็นยังไงวิธีการคัดเลือกนักแสดงวิธีการ อธิบายทีมงานเรื่อง direction ต่างๆเนี่ยก็คือ พูดให้ครอบคลุมถึงวิธีการทำ หนังแต่ละเรื่องที่ผมทำมาเพื่อให้เขาได้ เหมือนกับว่ารับรู้ประสบการณ์ที่เราที่เราทำจริงๆฮะ เนื่องจากคนที่เขามาเวิร์กช็อปเนี่ยเขาสนใจภาพยนตร์อยู่แล้วครับคำถามมีมากมาย เวิร์กช็อปทำแบบฝึกหัดเอ็กซ์ไซส์ที่เราเตรียมมาเขาก็ตั้งใจกันมากคือบางคนทำพล็อตมายาวมากทั้งที่เวลามันมีแค่ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะ มีความสนใจมีความตั้งใจ อยากจะมาเรียนรู้อยากจะ ทำงานในวงการภาพยนตร์จริงๆนะครับ
ครับก็มีความสนใจในเรื่องของเอ่อการเขียนบทแล้วก็การกำกับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเคยเรียนในสายของการเขียนนิยายแล้วก็การเขียนบทละครเวทีนะครับก็เลยอยากรู้เรื่องของการเขียนบทที่เป็นแนวภาพยนตร์ดูบ้างครับผม
สาเหตุที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ติดตามผลงานของพี่เอสอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเราเห็นพี่เอสตามออกสื่อครับ เราจะได้เห็นเขาพูดถึงหนังตัวเอง แต่ว่า งานนี้พิเศษกว่าที่อื่น เพราะว่าเขาได้เล่าถึงประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเบื้องลึกของหนังแต่ละเรื่องมันมีอะไรที่แบบไม่ไม่ได้รู้กันทั่วไปอะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือติดตามพี่เอสนะคะตั้งแต่สมัยแฟนฉันเลยแต่ก็ตอนนั้นเราเด็กมากเราก็ไม่ได้รู้ว่าผู้กำกับแบบคือคือท่านไหนคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเหมือนมามีเรื่องอนงค์ช่วงเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าตามพี่เอสตลอดทุกโรดโชว์เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกจริงๆอะรู้สึกคิดถึงก็เลยอยากมาแบบฟังอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ค่อนข้างได้ความรู้ไปมากมายค่ะแบบว่าจากคือเป็นคนที่เล่าเรื่องอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าวันนี้พี่เอกแบบให้ให้แบบเหมือนแบบจำกัดว่าแบบควรจะเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงอะค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ได้จากหลังจากเรียนโปรแกรมนี้ก็ข้อมูลจาก พี เอส จากการแบ่งปันประสบการณ์ในกองถ่ายจริงๆที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงๆ
โหจริงๆต้องต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับก็พี่เอสก็เนี่ยก็เป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่เราได้ติดตามผลงานของเขามาโดยตลอดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่เขาเป็นกันเองมากๆเลยครับสนุกมากๆครับอยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม
คือจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามอะถ้าเราอยากจะเป็นมันจริงๆอะเราต้องขวนขวายมันนิดนึงอะ แสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเราแบบทำได้เราเราอยากเรียนรู้เราแบบมีความตั้งใจจริงๆเพราะว่า จริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆการเข้าไปในวงการภาพยนตร์เป็นคนทำงานต่างๆใน ใน producton หรือว่าในกระบวนการทำบทหรืออะไรต่างๆมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ มันต้องพยายามเอาตัวเองสอดแทรกเข้าไปให้ได้คือต้องมีความพยายามมีความตั้งใจ พอสมควรนะวันนี้ก็เห็นน้องๆหลายคนมากเลยที่มาแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความทุ่มเท เห็นถึง passion ของเขาอะ